อันนี้ขออธิบายงานโดยรวมเลยแล้วกันนะครับ หลังคาหน้าบ้านเป็นหลังคาเมทัลชีท พี ยู โฟมนะครับ ลักษณะเมทัลชีท พี ยู ผมแนะนำนะครับ ด้วยลักษณะท้องของเขาเนี่ยผมแนะนำเป็นสีเงินแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นสีขาวเป็นสีดำบางทีเนี่ยมันจะด่างนะครับ ซึ่งหลังคาหลังนี้นะครับเราตั้งเสาแยกส่วนระหว่างตัวบ้านด้วยคุณ ฝั่งนี้จะอยู่เป็นในส่วนของฝั่งตัวบ้าน แล้วก็ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งใต้พื้นตรงนี้นะครับลักษณะของตีนเสาตรงนี้กระเถิบเข้ามาอีกประมาณ สองถึงสาม เซนเนี่ยตรงนี้จะเป็นคานของตัวบ้านแล้ว เราจะไม่ตั้งค่อมนะครับ เราจะตั้งแยกกัน มองไปด้านบนนะครับ คุณจะเห็นว่าเหล็กที่เราใช้เนี่ยจะเป็นแปรคู่ลักษณะนิ้วคูณนิ้วนะครับวิ่งคู่กัน และลักษณะของจันทันเนี่ยเราใช้จันทันขนาดใหญ่เลยอ่ะจันทันคือเหล็กที่วิ่งไปฝั่งนี้ จันทันปึ้งลักษณะเหล็กของจันทันเนี่ยนะครับจะใช้เหล็กหน้าเต็มเลย แล้วก็ลักษณะของอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นเหล็กแปรครับเหล็กแปรเนี่ยจะวิ่งทางนี้จะเป็นแปรคู่เห็นไหมเป็นแปรคู่สองเส้นสวยงามนะครับแปรคู่เนี่ยนะครับเราเพิ่มความแข็งแรงนะครับเวลาไป service ด้านบนเพราะว่าด้านบนเนี่ยเราจะต้องยิงน็อต